Happy Happy Birthday บอลกิติพศทิมแก้วขอให้แคล้วคลาดในอุปสรรคขวากหนามที่มาขวาง ดั่งใจหวัง โจให้ร้านหม่าล่าหน้าซอยขายดีเฮงเฮงร่ำรวย ปังปัง อายะใช่ใช่อายะใช่ใช่อายะฮีเป็นเด็กผีแมนยูโจโจเขาเป็นโค้ชทีมฟุตบอลน้องฟรีคิกน้องแอนฟิลโจโจเขาเปลี่ยนไอเดียในการแก้เกมสุดชิลโจโจ Happy Birthday 12 กันยา 68 บอลกิติพศทิมแก้ว โจโจ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Rapake ฮีโร่สายพันธุ์หล่อเท่หน้าหยกขวัญใจชาวไทยอีกแล้วนะครับท่าน คลิปนี้ก็มาแรป Happy Birthday ให้กับคุณบอลกิติพศทิมแก้วนะครับ ซึ่งเขาเกิดในวันที่ 12 กันยายน 2568 วันนี้ก็ครบรอบเท่าไหร่ Rapake ก็ไม่ทราบนะครับ Rapake ก็ขอให้คุณบอลกิติพศทิมแก้ว มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใด สุขสมความปรารถนา ร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะครับ แล้วก็คุณบอลนี่เป็นเจ้าของร้านหมาล่าหน้าซอย ก็ขอให้ขายดีมีลูกค้ามาอุดหนุนทุกวันออเดอร์เปี้ยงเปี้ยงปังปังนะครับ แล้วก็คุณบอลก็เป็นโค้ชทีมฟุตบอล น้องฟรีคิก น้องแอนฟิล ก็ขอให้มีแต่ความรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ แข่งแต่ละแมตช์ให้ได้รับชัยชนะนะครับ โดยเฉพาะขอให้ได้แชมป์คาราบาวคลับด้วยนะครับ Rapake เป็นกำลังใจให้กับคุณบอลกิติพศทิมแก้วตลอดกาลนะครับ คลิปนี้ Rapake ขอลาไปก่อนนะฮะ โจโจ